ฮัลโหล สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแอมนะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนในเรื่อง เซลล์นะคะ เป็นหน่วยการเรียนรู้วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นป หก นะคะ ไปเรียนกันได้เลยค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับเซลล์ก่อนนะคะ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุดนะคะของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โดยเซลล์เนี่ยมีขนาดรูปร่างแตกต่างกันตามตำแหน่งหน้าที่และชนิดของสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ไปดูตัวอย่างของเซลล์ต่างๆกันเลยค่ะ เซลล์ประสาทนะคะ จะมีรูปร่างแบบที่เห็นแบบนี้เลยนะคะ เซลล์ประสาทมีรูปร่างยาวและมีหลายแฉกเพื่อรับและส่งกระแสประสาทได้อย่างรวดเร็วนะคะ ดูเซลล์ประสาทได้เลย เซลล์เยื่อบุข้างแก้มนะคะ อันนี้เป็นเซลล์เยื่อบุข้างแก้มของมนุษย์เรานี่แหละนะคะ มีรูปร่างแบนและเรียบ เนื่องจากผิวข้างแก้มเรียบและลื่นนะคะ อันนี้เป็นภาพถ่ายเซลล์เยื่อบุข้างแก้มของเรานะคะ ต่อไปเซลล์กล้ามเนื้อนะคะ เซลล์กล้ามเนื้อจะมีรูปร่างยาวรี เรียงสลับกันไปมา เป็นผืน สามารถยืดและหดตัวได้ค่ะ ต่อไป เซลล์เม็ดเลือดแดงของสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ลักษณะของเซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีลักษณะรูปร่างกลม และมีรอยบุ๋มตรงกลาง ไม่มีนิวเคลียสนะคะ สามารถลำเลียงแก๊สออกซิเจนโดยอาศัยเฮโมโกลบินค่ะ ต่อไปเซลล์คุมของพืชนะคะ เซลล์คุมของพืชมีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่ว มีรูตรงกลางที่สามารถเปิดและปิดได้เพื่อทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สและควบคุมการคายน้ำของพืชนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นเซลล์ว่านกาบหอยค่ะ เซลล์ว่านกาบหอยมีรูปร่างคล้ายช่องหกเหลี่ยมและมีคลอโรพลาสต์จำนวนมากเพื่อทำหน้าที่สังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะ เด็กๆเรียนรู้เรื่องเซลล์กันไปแล้ว เซลล์ก็คือหน่วยพื้นฐานที่เล็กที่สุด ดังนั้นเด็กๆจะมองเห็นเซลล์ได้จะต้องใช้ กล้องจุลทรรศน์นะคะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของกล้องจุลทรรศน์นะคะ เมื่อคริสตศักราชที่ หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบห้า โรเบิร์ตฮุก นักพฤกษศาสตร์ชาวอังกฤษ ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์ที่มีกำลังขยายมากถึง สามร้อย เท่า ส่องไม้คอร์กพบว่าเป็นช่องสี่เหลี่ยมขนาดเล็กมากมายเรียงติดกันจึงเรียกแต่ละช่องว่าเซลล์ ซึ่งหมายถึงห้องว่างนะคะ สาเหตุที่พบว่าเป็นเพียงช่องว่างเพราะเขาได้ศึกษาเซลล์ที่ตายแล้ว และเหลือเพียงผนังเซลล์เท่านั้นค่ะ ต่อไปเด็กๆมาทำกิจกรรมทบทวนนะคะ ไปดูกิจกรรมทบทวนกันได้เลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมทบทวนความรู้นะคะ คุณครูมีภาพเซลล์มาให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วตอบคำถามเลยค่ะ ว่าเป็นเซลล์ชนิดใดนะคะ คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดและเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยค่ะ เด็กๆมาดูเฉลยกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบคำถามกันถูกหรือเปล่านะคะ รูปที่หนึ่งก็คือรูปเซลล์ว่านกาบหอยนั่นเองค่ะ ส่วนรูปที่สองเป็นเซลล์เยื่อบุข้างแก้มนะคะ และรูปที่สามคือเซลล์ประสาทนั่นเองค่ะ มาดูกิจกรรมทบทวนความรู้กิจกรรมที่สองนะคะ ให้จับคู่รูปแบบของเซลล์ให้ตรงกับภาพนะคะเช่นเดิมคุณครูมีเวลาให้เด็กๆคิดนะคะ แล้วเดี๋ยวครูแอมจะมาเฉลยนะคะ มาดูเฉลยกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆตอบกันถูกหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไงแล้วจบคลิปนี้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ ถ้าจำเนื้อหาไม่ได้ กลับมาดูคลิปได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับความรู้เรื่องเซลล์วันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่เข้าใจสามารถดูคลิปซ้ำได้อีกนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดนะคะ ถ้าเด็กๆจำเป็นต้องออกไปข้างนอก อย่าลืมสวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์นะคะ สวมแมสหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดล้างมือบ่อยๆนะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแอมลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในการเรียนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย